นับถอยหลังอีกสามวัน ความช่วยเหลือรอบใหม่เข้าบัตรคนจน กดเงินสดได้
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าว สามทีวี กันอีกแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกสามวันนะคะ ก็จะถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะมีความช่วยเหลืออีกสองรายการค่ะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ความช่วยเหลือดังกล่าวก็จะให้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้นค่ะ แล้วก็สามารถกดเงินสดได้นะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับความช่วยเหลืออีกสองรายการ ดังนี้ หนึ่ง ค่าน้ำประปาฟรี หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้รับสิทธิ์ คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ หนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว โดยผู้ที่ถือบัตรที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของการประปานครหลวงส่วนผู้ถือบัตรที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมาผู้ที่ได้สิทธิ์นะคะ ก็ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลยส่วนอีกหนึ่งรายการก็คือค่าไฟฟรีค่ะ ไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว โดยผู้ถือบัตรที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง ส่วนผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาจะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าไปในบัตรคนจน ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสามารถนำบัตรมากดเงินสดได้เช่นกันค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ที่เข้าเกณฑ์จะได้รับค่าน้ำประปาฟรี หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ค่าไฟฟรี สองร้อยสามสิบ บาทนี้ ยังไงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ก็สามารถนำบัตรคนจนนะคะ ไปเช็คได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลย ที่มีปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง ส่วนผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ตรงนี้ แล้วก็มีเกณฑ์ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็เป็นผู้ที่ใช้ไฟไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยไปรับสิทธิ์ ก็สามารถไปขอรับสิทธิ์ได้นะคะ สำหรับเว็บไซต์ที่ไปขอรับสิทธิ์น้ำประปาฟรีนะคะ สำหรับผู้ที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลก็ไปขอรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของการประปานครหลวง ส่วนผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ไปขอรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคค่ะ ส่วนค่าไฟฟ้าฟรีนะคะ ก็ไปรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงสำหรับผู้ที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑล ส่วนผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟรีได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ข่าว สามทีวี ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าว สามทีวี กันเอาไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ ช่องของเรานะคะ ให้กับพวกเราข่าว สามทีวี ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะ ทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ข่าว สามทีวี สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะจะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ